สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์สรุป 5 ข้อแทงหวยไม่ถูกแต่เรื่องแตงโมถูก 100% จากคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตตอนนี้ก็มีการรายงานว่าจะมีการแถลงสรุปคดีในวันศุกร์นี้โดยชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงวิเคราะห์ข้อสงสัยในมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับคดีการพลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิตปริศนาล่าสุดได้โพสต์ 5 ข้อที่ตนกล่าวไว้โดยเผยว่าแทงหวยไม่ถูกแต่เรื่องแตงโมถูก 100% ตามที่ผมแถลงข่าวไว้ 1. จะมีคนกลับคำให้การเลือกจะโกหกแล้วก็ต้องโกหกให้ตลอดแต่ถ้าโกหกได้ไม่สุดก็ต้องกลับคำให้การเพราะมี 5 คนจะโกหกเหมือนกันได้อย่างไรขนาดพี่น้องท้องเดียวกันคลานตามกันมา 3 คนแท้ๆยังทะเลาะกันนับประสาอะไรกับคนต่างพ่อต่างแม่ต่างคนต่างมาส่วนจะถือว่าเป็นการแจ้งความอันเป็นเท็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าหากเป็นผู้ต้องหาที่มีการตั้งข้อหาแล้วจะกลับคำให้การอย่างไรก็ได้ถือว่าเป็นสิทธิในการต่อสู้คดีแต่หากมีสถานะเป็นพยานหากโกหกก็ถือว่าแจ้งความอันเป็นเท็จอย่างที่ผมว่าไว้ 2 รถหรูเรือเร็วจิบไวน์แพงอัพยาปาร์ตี้นี่คือวงจรของไฮโซทั่วโลกไม่มีพ้นเรื่องพวกนี้ทั้งดื่มทั้งดูดทั้งดมครบเครื่อง1 ใน 5ยังตาลอยแถลงข่าวอยู่เลยที่หลบไป2 วันไม่ใช่อะไรรอให้มันจางก่อนหรือว่าจะไปเติมอีกหน่อยดีมันเครียดนะนี่ก็ผมว่าไว้อีก 3 connection พอเกิดเรื่องก็ติดต่อหาผู้ใหญ่นักการเมืองแก๊งรถหรูที่ชื่อย่อชอช้างและกอไก่และผอพึ่งแต่พวกนี้แจวเรือหนีหมดจากแรกๆมาเป็นลังเลยเหลือแค่ขวดเดียวจากขวดเดียวเลยเหลือแค่คนละแก้วโถพวกไฮโซแก้วเดียวมันพอที่ไหนไวน์ขวดหนึ่งเทได้ 6-7 แก้วมากสุดไปกัน6 คนขวดเดียวจะพอหรือกระดก2ทีก็หมดแล้วนี่ก็ผมว่าไว้ 4 คนตายแก้ตัวไม่ได้เวลามีคดีไม่มีอะไรจะสุดระยำตำบอลเท่ากับการโทษคนตายเพราะคนตายแล้วลุกขึ้นมาแก้ตัวไม่ได้ดังนั้นจึงตัดจบที่ว่าคนตายพลาดเองไปฉี่ที่ท้ายเรือทั้งๆที่ล่องสปีดโบ๊ทอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาหาใช่ท้องทะเลอ่าวไทยริมแม่น้ำวัดก็มีห้องน้ำร้านอาหารก็มีห้องน้ำโรงแรมก็มีห้องน้ำใครจะบ้าไปนั่งฉี่โชว์กลางแม่น้ำนี่ผมก็บอกไว้แล้ว 5 คำแนะนำสุภาษิตประจำใจชูวิทย์สู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณความจริงคือสิ่งไม่ตายคืนยังฝืนโกหกต่อไปอาจจะต้องไปเรือนจำพิเศษถิ่นเก่าของผมอย่างที่ผมว่าเอาไว้ทุกประการฉะนี้ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ